หากนักเรียนต้องการสอบ O-NET มีวิธีการอย่างไร โรงเรียนที่ส่งข้อมูลนักเรียนเข้าสอบ O-NET เป็นโรงเรียนที่อยู่ใน 9 สังกัดต่อไปนี้ 1. สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน 3. สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัย 4. สถาบันการพลศึกษา 5. กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 6. สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ โรงเรียนพระปริยัติธรรม 7. กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โรงเรียนเทศบาล โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบล โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัด 8. สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร 9. สำนักการศึกษาเมืองพัทยา กลุ่มที่ 2 นักเรียนเทียบเท่าที่ต้องการสอบ O-NET ต้องเป็นผู้สมัครสอบด้วยตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์ สทศ www.niets.or.th 1. นักเรียนเทียบเท่าป .6 และม .3 สมัครสอบวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคมของทุกปี 2. นักเรียนเทียบเท่าม .6 สมัครสอบวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายนของทุกปี
นักเรียนเทียบเท่าหมายถึง ผู้ที่ศึกษาในสถานศึกษาในสังกัดอื่น ๆ หรือหลักสูตรอื่น ๆ ที่มีความประสงค์จะนำผล O-NET ไปใช้ เช่น สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โฮมสคูล การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยเป็นต้น ทั้งนี้โรงเรียนและนักเรียนสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ O-NET ได้ทางเว็บไซต์สทศ ตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมเป็นต้นไป
สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อให้คนไทยทุกคน ทดสอบถึงการศึกษาทดสอบ